ให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ถูกไหมเนี่ยถูกไหม
ลองมาเถอะจะไป
มันกระถือกอยู่สบายจะ เงือดไหล
เอา
คู่หรือไม่คู่ ลองดูเถอะเนาะพี่อยากรู
เอาไหม
้ คู่หรือ
ไม่คู
ลอง ไม่คู่แล้วก็ว่าไปตัวนี้
เอามันมีอีกเหรอ
คู่หรือไม่คู่ ลองดู
ลองดูถ้าพี่อยาก
ถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้
ผู้ชาย หัวงูไป
งูไป โอ้
เลย
อ่ะรจนาจ๋าด้วยเบาด้วย
บ่คือดอกบ่คือ
รจนาจ๋าด้วย
ลองว่าได้เนาะ
พ่อแม่นรจนาจ๋า
รถจะน่าจ้า รถจะน่ามึงที่เป็นของกูบ่ รจนา อาจจะ ไม่ชินนะครับก็ขออภัยนะครับก็ฟัง
เนี่ยร้องเพลงอะไร
เอาเพลงนั้นดิ
บอกมาลอง
เอาให้พ่อเอาพ่อ
เอาเพลงหยัง
ต้นเอาเพลงนั้นด้วย
เพลงไหน
เพลง
ล่องเรือมา ล่องเรือมาเอาล่องเรือหา
เหลือเพลงเอา
บ่
เพลงนั้นดีกว่าไอ้นั้นดีกว่าไอ้
รจนาเขินเข้ามา
เอาเพลงมันเนี้ยเพลงไอ้
รจนาร้องไม่เป็น
กอดจักรพันธ์ไหม
เพลงหยัง
เพลงไอ้กอดไหม
พิมพ์ไป
เอา เพลงนั้น
เพลงกอด
ตัวละยิ้มตาม น่ารักน่ารักครับครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่น่ารักเป็นครอบครัวที่ชอบความสนุกนะฮะ
คู่หรือเอาดู ซ้อมนอกบทนอกบท
บ่
คู่หรือ
บ่
เอาจอว่าไม่คู่
ไม่ครู
แล้วถ้าปากคุณเคยออกไรสุดเด่น
ก็ลองดู
บักจอยอะล่ะ
ถ้าปากไม่จะออกไรสุดแบบบางอย่าง
กระเทยน้อยล่ะมันไปเลือกให้
เพลงหยังบ่ใจสารภาพดิ
หลานยันว่าสดใสนะ
เพลงหยัง มันมีเพลงหลายเพลงเลย
นี่ เพลงแน่เพลงกอดเพลง
ใจสารภาพ
สารภาพลองมัน
สาวคนหุงข้าวเทพธิดา
ฮะบอก
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงแค่จากแม่นจันทร์เขามันขอมา
ท่าซิม
เออ
อ๋อ เสียง
ลองสลับกันห้อง
แคนจากแมนชั่นนะครับครั้งหนึ่งที่ หรือหลายๆครั้งนะครับที่นุกธนดลเคยเอาไปประกวดร้องนะครับ
แต่ครั้งที่คนจะรู้จักคือที่เอาไปประกวดไมค์ทองคำ
แต่ครั้งที่ FC หลายๆคนนะครับที่ติดตามน้องมาก็ ไปรายการของ รายการหนึ่งที่ทางทีวีนะครับ เอา ขอใคร แฟนคลับขอ นุกหรือขอพ่อ
ลองทั้งสองเลย
ขึ้นเด้อ
ก็ขึ้นว่ะ ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ให้น้อพักอยู่หม่องนั้น คนใกล้บ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองไหลลอยสั่ง
ลองเลยลอง
ฟังแล้วเหงาคือทอดแม่โพ
เวลาเห็นคนทำผิดพลาดเราอย่าหัวเราะ
สะกิดใจให้ คือพ่อ
เราต้องให้กำลังใจ
หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำว่า
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมลูก นับแต่ความจนพาดิ้นรนให้คนไกล
เข้าใจ
ถิ่น ความทุกข์เป็นให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้าคิดฮอดเศร้า คำมาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม
มันอยู่ตรงไหน
บ่ได้ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านเราไป
แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกะสาง แต่คนลอย ฟัง มันช่างมีแหงใจละอาย คนอยู่แมนฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน
ลายสูชะแนนเสียงแคนแล่นจากแม่นชัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้า
ปวดมือเลย โอ้เพลงนี้มันถาบมันถาบมันถาบตลอดเลยนะครับเพลงอะไรไทยนี่เล่นยากมาก
น
เพลงนั้นน่ะ
ว่า
คือเจ้าเท่านั้น
นะ
อยู่ห้องหาบ่
ไหมหนู
ไปดิ
มวนเด้เพลงนี้
โอ้นั่นมา
ยางไปซื้อปะ
ไปใส่
อยู่นั่นน่ะ
นั่งไลฟ์สดร้องเพลงนี้
กินมาม่าใส่สิเอารถนังไป
งานไปแบบรีให้ราคาเลย
ยางแหละเดิน ไป
น้ำขาใส่
เป็นอันนี้ยึดได้พูด
ปิดแมสด้วยเด้อปิด
มันไกลมากเลยเด้
บอกไกลอยู่นี่
นี้ตรง
ปิดแมสด้วยปิดแมสให้เรียบร้อยเด้อพาไป
อยากไปหายางเหรียญเที่ยวเหรียญสิหรอก
ไม่ใช่เขาทำการบ้านเหรอ
เพลงเลย
ลายส
เจ้าเท่านั้น
ู
โอ้เพลงแม่ชอบจังเลยเพลง
เพลงนี้นุกก็เคยเอาไปประกวดจำได้ว่าอยู่เอาไปประกวดที่
พิมพ์เพลง
อำเภอมันจาคีรีถูกไหม
ห่วยห่วยห่วย ถูกต้อง
อำเภอมันจาคีรีคือเจ้าเท่านั้นเพลงนี้
มันเจ้าคีรี คือเจ้าเท่านั้นครับ
แต่ไม่เคยได้ รางวัลน้ำเขาหรอกไม่เคยได้ที่หนึ่งน้ำเขาหรอก
ไม่เป็นไร
ดาน ดนมา แสนไกล
อันนี้ออกได้เลยเหรอ
ด้วยจุดหมายเพื่อเป็นผู้ชาย
เก่า ที่เจ้าตัวนั้นที
ของเจ้า กี่หลักกิโล ฝ่าทางจนทนความเหน็บหนาวไม่ท้อต่อทุกความเศร้า ก็เพื่อมีเจ้าเป็นแฟน สร้างด้วยแรงของใจ แก้เงื่อนไขที่กันทางใจ เหนียวแน่น ฝ่าแรงกดดันของการกีดกันที่ยากสุดแสนกว่าล้อเกวียนรักจะแล่น ข้ามแดนช้ำมา กี่ครั้ง คือเจ้าเท่านั้นที่คอยผลักดันให้สู้ คือเจ้าเท่านั้นที่เป็นรางวัลให้หวัง ที่อายทำไป ค้างคาใจเรื่องใดหนอนางก่อนคิดทิ้งไปครึ่งทาง
ขอร้องให้เห็นใจกัน
ช่วยประคองสองเรา ผ่านห่วงเหงาเพื่อก้าวไปครองรักมัน
นะ
อย่าได้กังวลถ้ามีฝุ่นปนบนทางแห่งฝัน เพราะคนที่อายฮักมัน คือเจ้าเท่านั้น
ยัง
ผลงานเพลงเศร้าๆจากพี่ไหมไทยเนาะสมัยนั้นเนาะ หลายหลายเพลงมากเลย จำได้ว่าพี่ไหมไทยวันนั้นเอาเพลงนี้แหละไปร้องอยู่นุกได้ดูพี่ไหมไทยครั้งแรกเลย
คือกลมกับแต่
ฮะ ไปดูครั้งแรกเลยไปดูพี่ไหมไทยครั้งแรกอยู่วัด
หัวบัง
บ้านหัน
มาเออใช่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 ไหมไทย
แอนครั้งแรกที่ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่
พระเอกใหญ่งานประจำปีหรือเปล่า
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่
เอ้ยเป็นงาน
ไม่ใช่ช่วงที่ว่าเขามาออกหานี่
เขามาหาไอ้เข้มเหมือนเป็นคนพาไปตอนนั้นไอ้เข้มพาไหมไปตอนนั้นพี่เข้มยังเป็นคนขับรถให้กับพี่ไหมไทย
เออเออใช่ใช่ที่วัดบ้านหันนะครับ อ่า ก่อน บ้านหัน
เอาเหรอ
ใช่
จะไปบ้านถนนงามบ้านนุกนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับหน้าวัด
แมนไอ้เข้มเป็นคนไปเจรจาเรื่องหมดเลย
ไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ
แล้วก็ช่วงนั้น จำได้ว่าพี่เขาร้องเพลงนี้แหละ และแกร้องไห้บนเวทีเพราะว่าห้องไห้เทั้งเวทีเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เมียแกเพิ่งเสีย
วันนั้น
และเพลงนี้แกทำขึ้นมาเพื่อเมียแกโดยเฉพาะเลย
แล้วครั้งที่สองที่ นุกเกอร์ได้ไปดูพี่ไหมไทยก็คือ ไปงานที่อำเภอแวงใหญ่
ไป
แล้วก็วงดนตรีของอาจารย์วิชัย
ไม่จริงๆจริงๆตอนนั้นนุกไปร้องเพลงอิเล็กโทนร้องเพลงหาเงินได้มือละ500ช่วงนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงวันละ500มือละ 40-50 เพลงอ่ะ
แล้วก็เจ้าภาพเขาจ้างไหมไทยไป
ใช่ แล้วเจ้าภาพเขาจ้างไหมไทยเข้ามาเป็นแขกรับเชิญ
งานวันเกิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาชอบไหมไทย
เจ้าภาพ
ผมก็ได้พอกับเล่าเมื่อนั้นผมดีใจครับ
กาดเขา ห้าม ให้ไปชิดตัวนักร้องแต่นุกธนดลลอดขี้ตะแลของกาดสองคนครับก็ไปกอดเอวไหมไทยครับถ่ายรูปครับ
ใช่ ใช่ คือ ก็
โอ้
ตามที่ทุกคนเคยเห็นแบบเวลานักร้อง
กาดก็ต้องปล่อยเลยตามเลยครับไอดอลครับ
ดังๆใช่ไหม
พูดเหมือนหนุ่มตูน
นัก
<laughs> พี่จิตร
เราจำเหตุการณ์ได้ครับเพราะว่าอยู่
เว ลานักร้องดังๆเขาไปเงี้ยเขาจะมีการ์ดควบคุมใช่ไหมแต่นุกกับร้องเพลงอยู่หันนุกมักไอ้ไหมไทยแห้งตอนนั้น
เป็น
มันทุกคนเข้าไปดูเลยก็ได้มันจะมีรูปที่นุกเคยตั้งเป็นรูปโปนุกอยู่เลื่อนไปดู
วงดนตรีของอาจารย์
ใช่แล้วนุกร้องเพลงทีนี้ นุกแบบนุกย่านกาดอยู่ดิแต่ว่านุกขังมักเล่านะนุกก็มุดเข้าไปมุดเลยมุดเข้าไปปั๊บแลนไปหาเราแลนไปหาเราไอ้ไหมครับเอาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์ห่างๆโทรศัพท์
ใช่ใช่
พี่ไหมครับผมมักไอแห้งครับผมขอถ่ายรูปไอ้แล้วครับ
กาดเขาก็ต้องปล่อยเลยตามเลย
แล้วดีใจมากเลยวันนั้นบอกไงคาตัวว่าออกอะไรนะ
ครั้งที่สองแล้วก็มีแค่สองครั้ง
มีแค่นั้นครับที่ได้เจอแก
เพราะว่าหลังจากนั้นก็ ไหมไทยไปเล่นอยู่หลายๆอำเภอแถวนั้นก็ไม่ได้พาไปดู
ใช่
ครับด้วย อันละหน้าที่หลายๆอย่างนะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ น้องชายเป็นคนแต่ง น่าจะใช่แหละ น้องเต้ตะกุนต่อแต่งให้พี่ไหมไทย ขาไอตายสา
โอ้มันเสียงสูงมากเลยนะ
รถขี่แล้ว หัวใจอ้ายแตกสลายกายอ้ายบ่มีแห้งเดินลดเสียงนี้
เล่นอะไรเนี่ย
เหลือเกิ
ไม่เปิดเพลงเปิดหาเพลงไง
นเมื่อเจ้าเมินบ่สนใจ ใส่ละคนที่ว่าฮัก เป็นอย่างคือจังจากไป อ้ายเฮ็ดผิดมองใด
ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทั้ง
อภัยอ้ายแน่เด้
3,000 กว่าคนนะครับ
อเหตุผลจักมาแต่ใส มือสิไปหลายค่าเหตุผล บ่คิดสิมาลุโต
FC ขอเพลงเหนื่อยจังอยากฟังเสียงเข้ามานะเกอ
น คนถึกทิมสิเจ็บสำใด
เนี่ยเพลงนี้ก็มา
เดี๋ยวจัดให้นะครับเหนื่อยจังอยากฟังเสียงครับ
ตั้งบอกว่าอายบ่ดีพอเลิกกันว่าอายดีเกินไป กอดขา รั้งเจ้าเอาไว้ เหตุจังใดอาย
ขอเนาะหน่อยค่ะ
บ่อยู
ไห่นๆพ่อใหญ่สมจิตก็อยู่นี่แล้ววันมา
อายตายซะ อยู่ไปก็ไรขาจังสี่
อาสมี
ชีวิตบ่มีหยังด
ก็มี อย่างนี้
ี ตั้งแต่มือที่น้องบอกลา
ลา
ว่าตายอายก็ซ้ำตายสภาพอายสมคนเป็นบ้า
น้ำตาย
อายสิไปตายเอาดาบหน้า ลา ก่อน ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินพ่อพูดว่าขอเนาะหน่อยค่ะในพ่อใหญ่สมจิตก็อยู่นี่แล้วเพลงนี้มันเกี่ยวกับพ่อเลย
พูดอะไร ทำไมอ่ะ
เบิ้งจะลองให้ฟังแล้วเขาชอบมากเลย
แล้วครับโอ้
เกี่ยวอะไร เกี่ยวกับพ่อแบบไหน
เห็นมันเป็นลูกไผ่พ่อเดี๋ยว
ไหนๆก็ขอเพียงน้อยหน่อยค่ะไหนๆพ่อใหญ่สมจิตก็อยู่นี่แล้วกันนะ อ้าวจัดให้ครับเนาะครับ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้าเจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์
เดี๋ยวมาเต้นหรือยัง
เบียร์เลยพี่โอ
สันใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจังได้ส่งเจ้าลงมา เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ เป็นบุญหลายกันอายได้เจ้ามาเป็นแฟนสิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน สาบานตอนหน้าพระธาตุใหญ่ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิเฝ้าไปบอกอีแม่ สิเฝ้าไปบอกอีแม่ให้ขายหน้าทุ่งใหญ่ ฟังไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่พ่อใหญ่สมจิต
ได้เหรอ
เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนนุกโท
จ้า
หน้าทงใหญ่นุกบ่ให้เฮ็ดน้ำยา
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่
หน้าทงหน่อยของเจ้านุกสิเฮ็ดสูงมือ
จัดไป
คงขาดใจกัน สัตว์นี้บ่ได้ว่าคงแค้นลูกเขาคงบ่ได้เกิดข้านามสกุลนุกบ่คิดนำจักบา
ให้ใส่พี่ใส่พี่
ท กันบ่เว้ายากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง
สองตัวเลยขันหมูหน่อย
นุกยอมเสียเปรียบก็ได้
ขอหนึ่งให้สองครับเพราะว่าเป็นหมูน้อยครับงบไม่เยอะ
ว่าไปทัว
กันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิเป่าไปบอกอีแม่ให้ขายหน้าตรงใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่
อีแม่
อีแม่
อีแม่หยัง
ต้น
เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนนุกทอ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทั้ง 13,000คนนะครับ
หน้าทงใหญ่นุกบ่ให้เฮ็ดน้ำยา
ที
หน้าทง่หน่อยของเจ้านุกสิเฮ็ดซูมือ
ติดตามชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวเรานะครับ
อกขาดใจ กันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนสัตว์นี้บ่ได้เดินควงแขนลูกเขาคงบ่ได้เกิ
ขอบคุณที่รักกันนะครับ เพิ่นว่า ฮักกันไว้ดีก็สร้างกันครับ
น ค่านามสกุลนุกบ่คิดนำจักบาท
จัดไป
คันบ่เว้ายากเอาหมูน้อยสองโต
ให้ซีตัว
ให้สีโตก็ได้
ครับเนาะจัดให้แล้วนะครับจากนุกธนดลครับแล้วก็เป็นขอเพลงนั่นมา
เพลงไหน
เพลงหยังก่อน
ให้ร้านไหนเนี่ย
อะไรนะ
แผ่นดินโอ้แมนแผ่นดินไหวที่ว่าหนูก็ชอบนะ
ป้าเบยหนูดิหนูดิหนูก็เจ้าดิ
นี่อย่างหมู
ขอเพลงหยังไม่ให้นะ
ขี้เดียดเด้อวะ ขี้เดียดเด้อวะ อันนั้นสนอก
นี่
เสียงแค่จากแม่น
บ่แมน
ว่าไม่ใช่
เหนื่อยใจอยากฟังเสียง
เหนื่อยจังอยากฟังเสียงครับที่ขอมาครับนะครับ
เนี่ยไม่ไปแล้วเหรอ
ถามเขา เดี๋ยว
เนี่ย
เอาเขาจะทำการบ้านเนาะ
ครับ
โอ้เขาเลย
เหนื่อยจังอยากฟังเสียง
หลายๆคนรู้จักเนาะนอกแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไกลบ้านจะรู้จักพี่ไม้แล้วก็พี่ไหมไทย ยังขับ
จัดให้แล้วนะครับเนาะนะครับผม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย แนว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  แนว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 แน
นึกถึง บรรยากาศเก่าๆนะครับเวลามีงานบุญเวลาที่
วแนวแนวแนว
น้องได้ขึ้นเวทีนะครับไปรับเชิญเป็นบางช่วงบางตอน
คงเป็นอีกวันที่นาน หักออกจากใจบ่พ้
ร้องได้ร้องช่วยกันนะครับร้องได้ร้องช่วยกันครับ
น งานหดเงินหายรายได้หมด บ่มีเหตุผลอื่นพอให้ยิ้มได
อย่านั่ง้อมขี้แข้วครับร้องช่วยกันครับ
ทุกอย่างปูทางสู่ความท้อ หมื่นปัญหายืนรออยู่รอบกายสร้างความเข้มแข็งตามลำพังบ่ไหว
ขอเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อยากนำเข้าแรงใจจากเธอ
ฝากจักหน่อยเถอะนะ
วางจักหน่อยบ่นะ
แน่นะแน่เด้อลองเลยมันจำแถวเลย
บ่าวที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแงงหัวบุญบ่พอแต่ยามท้อยังแหงรวบรวมความเข้มแข็งโทรขอแรงเบิ่งใจ โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคียอ้อมกอดหากเติมอุ่นอายยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอกได้โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคียอ้อมกอดหากเติมอุ่นอายยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจ หูบอก เธอคือเส้นชัยเลย เธอคือเส้นชัย ของอา
อาย
ย
หู
บอก
จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับผมเหนื่อยจังอยากฟังเสียงครับ แล้วก็เราจะต่อไปด้วย
หลายเพลงมีหลายเพลงมีหลายเพลง
เราจะต่อไปด้วยผลงานเพลงครับ
เอาเพลงนั้นมาละคนอ่อนไหวกับมันใจสำคัญที่สุดบ่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวนุกบอกแล้วว่าพี่สิงห์ขอมา พี่สิงห์อยากให้นุกเอาเพลงของพี่สิงห์แกบอกเมื่อวานก่อนนี่แหละไอ้นุกเอาเพลงพี่ไหมไทยมาร้องหน่อยเพลงเก่าๆ แล้วทีนี้นุกก็เลยคิดถึงเพลงนี้
อ๋อคุณพ่อรีวิวรจนาในค่ะนะครับโอ้ยโทษสาฝนสาเนี่ย
พอกับกดที่ฟ้านี่แหมกดที่ฟ้าไหม
หมอ มันอ่านไม่ทันหรอก
แล้ว
ช้า
นุกก็เลยจะหยิบเพลงนี้ขึ้นมาคือคนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุด คือช่วงนี้รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ หลายๆฝ่ายหลายๆพี่ FC หลายๆคน แล้วก็ คนทำงานหลายๆคนด้วยนะครับหลายๆฝ่ายก็ต้องการกำลังใจนะฮะ นุกก็เลยจะหยิบยื่นเพลงนี้มา cover เดี๋ยวรอฟังนะครับคนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุด
ฮักสุดท้ายคนเบิดใจก็ขอมานะครับ ก็จัดไปเรื่อยๆครับ
ไอ intro นี่ขึ้นมาเนี่ยคิดฮอดแล้วเนาะเพลงนี้เนาะเพลงนี้มันเพลง
ไหมไทย
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นลายเพลงใครลายเพลงมันเลยนะขึ้นมาเป้านี่คิดถึงตอนน้ำท่วมเลย เนี่ย เห็นปะ เห็นปะคือครับ ตึ๊ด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  อ่ะ
เห็นเลย
หนักจริงๆแก้วตา กับทุกเวลาที่อายเป็นอยู่ ก็เกรงใจนะดู แต่อายบ่ฮู้ต้องทน
กับ
กับใคร
ได้เบิ่งดู
เหนื่อยกับงานกับคน กับการดิ้นรนบนทางก้าวไป ส่ออาการถอดใจ คำว่าบ่ไหว เที่ยวมากดดัน
เนี่ย
ถูกปัญหากอดก็ตีเข่า ถูกความเหงาพุ่งชนทุกวันจะทน ได้ถึงวันไหน คนอ่อนไหว กำลังใจสำคัญที่สุด อยากฟังคำพูดที่แปลว่ายังมีคนห่วงใย ทุกสิ่งที่เจอ อยากฟังเสียงเธอโทรมาถามไทย พอเป็นเชื้อไฟให้คนคืออายยังหายใจต่อ ขอโทษที่รบกวนเธอ เอาเรื่องที่เจอมาสุมมา โก เอานะ ตอบเพราะมั่นใจพอ
เสียงเป่า
ว่าเธอคือคน
เอาหัว